วิธีการที่จะให้ได้บุญ จากการได้ทำ กุศลใดๆ คือการทำใจให้ ใสๆ นึกถึงความใสแบบ นึกถึงความว่างเหมือนตาลปัตรอันที่หมุนให้ดูเนี่ยนะอันที่หมุนให้ดูเนี่ย ใสๆว่างๆนี่การที่จะให้ใจใสมันก็เลยต้องมี สัมโมทนียกถา เราจะได้ยินคำนี้ตั้งแต่สมัยพุทธกาล ก่อนจะให้พรพระพุทธเจ้าจะให้สัมโมทนียกถา หลวงปู่สารีบุตรหลวงปู่โมคคัลลา ก่อนจะให้พร จะมีสัมโมทนียกถา คถาแปลว่าประโยค ประโยค หรือว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งสั้นๆพอดีพอดี เพื่อจะให้ผู้ที่กำลังจะรับพรนั่นแหละ ได้ยินได้ฟังแล้วเกิดความปิติ เกิดความ อิ่มเอิบในจิตในใจ ในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำ อยู่ปัจจุบัน นะมันก็เลยใส จิตก็เลยจะใส ไม่ไปคิดถึงอื่นๆจิตจะอยู่กับปัจจุบัน ดังนั้นวันนี้ ก็จะมีสัมโมทนียกถา ประโยคที่จะทำให้ท่านทั้งหลาย ที่น้อมนำมาถวายซึ่งสถูปะ อันเป็นที่ สำหรับประลึกนึกถึง ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาเรียกว่าเป็นเจดีย์ เป็นเครื่องระลึกนึกถึง ก็ย้อนกลับไป สมัยพุทธกาล ก่อนพุทธกาล ในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนองค์ที่แล้ว ก่อนพระโคตมะพุทธเจ้าเราจะมีพระเจ้าชื่อว่า กัสสปะ หรือว่ากัสสโปนั่นแหละ ซึ่งคนยุคนั้นอายุ 20,000 ปี พอพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ตาย แปลว่าตาย พอท่านปรินิพพานแล้วจะเอา พระบรมสารีริกธาตุ กระดูก อังคาร ขี้เถ้า เท่าที่จะนำมาได้เอามารวมกันไว้ แล้วก่อเป็นสถูป เพื่อจะให้คนบูชา เพื่อจะให้คนนึกถึงนั่นแหละ เอาไว้ให้คนมานึกถึงนั่นเอง ที่เรียกว่าบูชา ทีนี้ในขณะที่กำลังก่อสร้าง มีเด็ก ผู้หญิงตัวน้อยๆคนหนึ่ง เธอไปกับแม่ ไปกับแม่ เห็นช่างที่กำลังสร้างสถูป กำลังทำอิฐ เอาดินมาตำ ผสมกับโลหะ ทองคำทั้งหลาย ที่คนน้อมนำไปถวายแหละ ขอเรามีส่วนร่วมด้วย ก็จะเอา ทองคำ ทองดอกบวบทอง เหลืองๆอะ สละกันไป บางก็ถอดสร้อยถอดแหวน กำไลข้อมือข้อเท้าแล้วแต่ เอาใส่ไป ในดินเขาก็จะตำปนกับดินไป ก็เลยชื่อว่าอิฐทองคำ เด็กสาวน้อยๆคนนี้แหละ แม่ สร้อยที่แม่ให้มาเนี่ย หนูจะร่วมสร้างเจดีย์กับเขาด้วยนะ แม่ก็เลยบอกตามใจ เธอก็เลย ถอดสร้อย เส้นน้อยๆโยนใส่ไปในเบ้าดินที่เขากำลังตำอ่ะ เขาจะตำไปเรื่อยคนตำก็ตำปึ้งปึ้งปึ้งใครจะโยนอะไรใส่มาก็ใส่ปนกับดิน พอตำละเอียดแล้วก็จะเอาดินนั่นแหละไปปั้นเป็นอิฐ อิฐศอกกันแหละสมัยก่อนนะ ก้อนหนึ่ง กว้างศอกยาวศอกนะ เพื่อจะไปทำเจดีย์ สร้างสถูป สำหรับที่จะบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุของพระ กัสสปะพุทธเจ้า นางก็เลยได้ร่วมตรงนั้น พอร่วมตรงนั้นก็ เธอเวียนว่ายตายเกิดอยู่ระหว่างมนุษย์กับเทวดา ไม่ตกต่ำไปกว่านี้ พอมาถึงในยุคพระพุทธเจ้าของเรา เธอได้มาเกิดในตระกูล สักยะ มาเป็นธิดาองค์หนึ่งของพระเจ้าสุทโธทนะ มาเป็นลูกสาวของแม่นางประชาบดีโคตมี ชื่อว่านันทาเทวี ตามมาเห็นไหม ตามพระพุทธเจ้า องค์เดียวกับเราตามอยู่นี่แหละ เธอมาเกิดร่วมบิดากันกับพระพุทธเจ้า แต่คนละมารดา พระพุทธเจ้านั้นแม่นางสิริมหามายา แต่ของเธอมาเป็น ธิดาของพระเจ้าสุโธทนะพ่อเดียวกันแต่คนละแม่ มาเป็นน้องสาวของ พระนันทะเถระนี่แหละ พระนันทะ ก็เป็นลูกพระเจ้าสุโธทนะ กับแม่นางประชาบดีโคตมี บวชเป็นพระ ไม่มีเรือน นิพพานไปแล้ว พระนันทะอันนี้น้องสาวบวชเป็นภิกษุณีในที่สุดเธอได้มาบวชเป็นภิกษุณี นันทาเทวีออกบวช เป็นภิกษุณี แม้พี่เราก็บวช แม้พระพุทธเจ้าก็มีศักดิ์เป็นพี่ของนางนั่นแหละ พี่เราบวชกันหมด แม้เราก็จะบวช ผลที่สุดนางก็เลยบวชเป็นภิกษุณี ตอนนี้ก็นิพพานไปแล้ว อานิสงส์จากการที่ได้ร่วม <coughs> บูชาพระพุทธเจ้า อานิสงส์จากการได้บูชาพระพุทธเจ้ากัสสปะ ในที่สุดสิ่งที่ปรารถนาคือนิพพาน คือเข้าถึงความเป็นอมตะ เป็นนิรันดร ได้กายถาวร ไม่มีการต้องไปเปลี่ยนที่ไหนอีก ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเป็นมนุษย์เป็น เทพเป็นพรหม หรือเป็นเปรตเป็น เดรัจฉาน หรือต้องไปตกนรก พ้นแล้ว พ้นแล้วเขาเรียก อรหันต์ อรหันต์ทั้งหลาย ตายเขาเรียกว่านิพพาน นิพพานแล้ว ก็จะมีตัวอย่างของพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระอนุรุทธะพระกิมพิละพระภัคคุ เหล่านี้แหละ คือผู้ที่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ผู้ที่ได้นิพพานกาย จิตนิพพานเป็นอิสระ เสวยสุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์ เนี่ยนั่นคือที่สุดของจิตวิญญาณทุกดวง ปรารถนาตรงนั้นแหละ แม้ปัจจุบันชาติใครจะยังไม่เข้าใจ ใครจะยังไม่เคยได้ยินได้ฟัง แต่ชาติใดชาติหนึ่งเมื่อได้ยินได้ฟังจะต้องปรารถนาพ้นทุกข์ จะต้องการนิพพาน ดังนั้นวันนี้ เราก็ได้มาสร้าง ทุกคนที่มาร่วมในงานนี้ก็คือผู้สร้างนั่นเอง ผู้มาสร้างสถูป เรามีบุญมีกุศลร่วมกันมา จึงมาเกิดในยุคสมัยพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน คือพระโคตมะพุทธเจ้า สังขารร่างกายหยาบของท่านจะอยู่ได้แค่เพียง80 ปี แต่บุญบารมีต่างๆทั้งหลายที่ท่านบอกไว้ว่า ถ้าใครต้องการจะสั่งสมบารมี ให้พ้นจากทุกข์ไป ก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนที่พระองค์ ได้บอกสืบทอดต่อกันมาไว้ เกิดเป็นมนุษย์อย่าลืมนะทานศีล ภาวนาศีลสมาธิปัญญาอันนี้แหละ ที่เรากระทำกันอยู่นี่แหละ ถ้าเมื่อกระทำไปบริบูรณ์ ทุกคนก็จะถึงซึ่งนิพพานเหมือนกัน พ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิง ไม่มาถูกบีบคั้นด้วยความหนาว ความร้อน ความหิว ความปวดเมื่อย คือเราได้กายที่ถูกความทุกข์เบียดเบียนในปัจจุบันเนี้ย เรามีกายที่ดูแลรักษายากเหลือเกิน มีพยาธิเบียดเบียน ด้วยกันทุกคน ในกายของแต่ละคนจะมีพยาธิอยู่ไม่ต่ำกว่า80ตระกูล อาศัยกายชนิดเดียวกันกับจิตที่เรามาอาศัยอยู่นี่แหละ จิตเราก็มาอาศัยในกายที่มันเป็นเช่นนี้ ซึ่งมันยังมีทุกข์นะ ยังมีทุกข์ หิวก็ทุกข์ป่วยก็ทุกข์ ชราเสื่อมต่างๆทั้งหลาย ก็ทุกข์ เพราะฉะนั้นต้องการที่จะให้ได้กายที่มันไม่มีทุกข์เบียดเบียน ก็ต้องปรารถนา ที่จะให้มันพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงด้วยการใช้ชีวิตแบบมี ทานศีล ภาวนา ศีลคือไม่ทำชั่ว ทำแต่กรรมที่ดี กรรมดีก็เช่นอย่างที่เรามาทำเช้าเนี้ย มาให้ทาน มาระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยมากล่าวขอขมาลาโทษไม่รู้เราไปทำบาปทำกรรมกับใครไว้ในอดีตชาติมากมายขนาดไหนก็ไม่รู้ มันถึงได้ยังเวียนอยู่ ในวัฏฏะสงสาร ดังนั้นถึงแม้มันจะเป็นอดีตชาติพระพุทธเจ้าก็บอกวิธีลาโทษ ขอขมานั่นแหละคือการลาจากโทษ สามารถลากันย้อนหลังได้ เราก็ได้ขอไปแล้ว ลากันไปแล้ว โทษต่างๆทั้งหลาย ที่เราเคยกระทำกับใครอโหสิกรรมให้เราด้วย และเช่นกัน โทษใดๆที่เรากระทำกับเธอทั้งหลายไว้ ที่เธอได้กระทำกับเราไว้เราก็ให้อภัยเธอ หยุดการ จองเวรซึ่งกันและกัน ตั้งแต่ปัจจุบันนี้เป็นต้นไปนะแล้วก็ปรารถนา นิพพานพ้นทุกข์ เนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราก็ทำอยู่ในเช้านี้เป็นสิ่งที่เลิศแล้ว เป็นสิ่งที่ประเสริฐแล้ว เกิดเป็นมนุษย์ ได้เจอพระพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมของพระศาสดา ฟังความจริงทั้งหลายที่พระเจ้าบอกไว้ ในที่สุดก็ขอให้เราทั้งหลายจงมีดวงตาเห็นธรรม ให้ปรารถนาเช่นนั้น ก็คือให้เข้าถึงซึ่งความจริงทั้งปวงนั้นด้วยเถิด ในปัจจุบันชาตินี้เถิด อย่าไปอนาคตการนะ เดี๋ยวมันจะไปเรื่อยเฉย ปรารถนาตั้งแต่ในปัจจุบันนี่แหละ ถ้าปัจจุบันยังไม่ถึงเขาจะจัดสรรบุญกุศลให้เรา ไปอยู่ในสถานที่ที่จะสร้างบารมีได้ต่อไป โดยไม่ยาก อันนี้ เอาละ ต่อไปหลวงพ่อจะให้พรเป็นภาษาบาลี เราก็นึกเป็นภาษาไทย ว่าขอยกผลกุศลแห่งคุณงามความดีที่ได้กระทำในเช้านี้ในวันนี้ ในชาตินี้ ให้กับจิตวิญญาณทั้งหลายใครควรจะรับได้จงรับเอาไปเน้อ อธิษฐานไปเป็นภาษาไทยนั่นแหละนะ ยะถา วารีวหาปุลาปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะ อิโตเทนังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังขิปปเมวสมิจฉตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนลโสยถามณิโชติลโส ยะถา
ปิติโย วิวาจันตุสัพพโลโค วินาศตุมาเตภ วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสัจ จังวุฒาปจายโนจันตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อารัง
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆา
นุ เวนะ
นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุรา
สีติสะ สัทธัมมังขันธานุภาเวนะปิตกัน
ตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคา
สัมเพเตปยาสัมเพเตตรายาสัมเพเตอุปันทวาสัม
เพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาศสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโก
สิริวัฒ
ทโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏ
โกโหตุสัมปทาทุงกโลกพยาเวลาโสกาสันตุจุปัต อเนกาอัน
ตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทีภคยังสุขังพลังสิริอา โนจะโภคังบุตทีจยสวาสตวัสสาจะอายุจะเชียวสิทธิ
ภวันตุเต
ต่อไปอุทิศบุญให้ผู้ตายผู้วายชนทั่วไป อทาสิเมอากาสิเมยาติมิตตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตมนุษ
ตรังนะหิรุ
นังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานตังเปตานมัฏฐายเอวังติ
สัน
ติยาตโยอายัญจะโขทักขินาทินนาสังคัมหิสุปฏิ
ทิตาที
คารตังหิตายัสสถานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะอายัง
นิทัส
สิโตเปตานปูชาจกตาอุลาลาพลัญจะภิกขุนมนุป
นางตุง
เหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา
นุภาเว
นัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพ
พธรรมา
นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพ
พเทวตาสัพพสังฆานุ
ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ลำดับต่อไป ขอเชิญทุกท่านกราบลาพระรัตนตรัย กราบลาองค์หลวงพ่อ และพระคุณเจ้าทุกรูปพร้อมกันเจ้าค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ